เมื่อก่อนรังมันอยู่ตรงนี้รังมันอยู่ตรงมะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วเนี่ยรังมันอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วหนูตัดแต่งกิ่ง แล้วรังเนี่ย ปกติเอามือแตะตูดมันได้เลยอะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วหนูตัดแต่งกิ่งใหม่ ตัดแต่งกิ่งใหม่ ไอเอ็มก็เลยทำตะกร้าให้แบบถาวร เดี๋ยวพาไปดูรังนกเขา นี่ <laughs> เห็นป่ะ <laughs> ทุกคนเห็นป่ะ ไอเอ็มเขาทำรังให้แบบถาวรเลย เห็นไหม กันแดดกันฝนเรียบร้อย มีรังเดียวเนี่ยรังกิติมศักดิ์นะ พี่จุ๋มบอกเสียงเหมือนพี่โกติใช่ครับผม <laughs> ใช่เหลือติดแอร์ครับพี่ <laughs> เห็นปะ เป็นนกเขากิติมศักดิ์ ที่นี่นกเยอะ ขนาดหมวกแขวนไว้อะ ยังมีนกมาทำรังอะ นี่ นี่ เห็นหมวกไหม อันนี้หมวกแขวนไว้เฉยนะ อีไข่นี่ฝ่อ ตอนแรกมันมี3ฟอง ไปแล้วนี่เห็นไหม <laughs> เห็นไหมเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่เป็นอันนี้มันไปแล้ว ตอนแรกมันมี3ฟอง ที่นี่จะ อันนี้นกอะไรนกเขาอ่ะ แต่จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นะ ที่นี่เรา ไม่ไปไล่มัน แต่หนูไม่เอานกพิราบนะเวลานกพิราบมาเงี้ย หนูจะ มัน หนูให้มีนกเขานกกางเขนนกประดกนกอะไรเยอะ นกประหลอดประหลอดหัวจุกก็มี แต่ไม่เอานกพิราบนกพิราบขี้เยอะ ใช่ใช่พี่มินตราคือเขารู้แหละว่าเราไม่ทำร้ายเขาอ่ะ อีนี้ไปยังวะ หลังนี้ไปยังวะ น่าจะไปแล้ว น่าจะบินไปแล้ว เห็นไหมทุกคน ร่มรื่น ขอบคุณครับ นั่นแหละก็อยู่กันอย่างเงี้ยวันๆหนูก็นั่งดูนกนั่งส่องนกคือ นกที่หนูไม่เอาอย่างเดียวคือนกพิราบ แต่มันเหมือนมันรู้อะ ไล่นกพิราบอย่างไรไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้ไอเอ็มมันไล่ ป้า71ถามว่าอยู่คนเดียวหรือสองคนคะวันนี้ว่างเหรอคะอ๋อป้าอรพินครับ ที่สวนของหนูนะคุณป้าเป็นสวนแคคตัสนะครับคุณป้าถ้าคุณป้าอยากจะ น่ะหนูให้ดูหนูอยู่ทั้งหมดนะฮะที่เนี้ยอยู่กัน3คนนะครับ มีหนูมีพี่ขวัญซึ่งเป็นแอดมินเพิ่งมาอยู่กับหนู2 เดือน นะพี่ขวัญมาช่วยหนูทำแอดมิน หลังจากที่หนูเลิกกับแฟนแล้วหนูไม่มีใครเป็นแอดมินตอบหนูก็จ้างพี่ขวัญนะครับเป็นพี่สาวที่เขามาเป็นแอดมินให้ ตอบลูกเพจนะครับ แล้วก็อาจารย์เอ็ม3คนที่นอนอยู่นี่ นะครับ นี่ นะครับอาจารย์เอ็มนอนข้างบนเป็นห้องบนพี่ขวัญนอนข้างล่าง นะครับส่วนหนูนอนตรงนู้นหนูนอนอีกห้องหนึ่ง นะครับ นี่พวก ฟักทองมะเขือยาวนะฮะ ขอบคุณนะครับ ว่านหางจระเข้เนี่ย ก็เป็นพืชผักสวนครัวหนูปลูกไว้ มะเขือยาวนะครับ แล้วก็ หนูมีสวนกระบองเพชร นะครับถ้าคุณยายอรพินอยากชอบก็เข้ามาดูได้ นะครับ นี่ แล้วก็อาจารย์เพชรอีกคนหนึ่งทั้งหมดอยู่มี4คนแต่นอนที่เนี่ยมี3คนครับ มีพี่สาวคนหนึ่งมีน้องคนหนึ่งแล้วก็น้องเพชร จะ ขับมอเตอร์ไซค์มา เข้างานบ่าย 2 บ่าย 3 บ่ายโมงเที่ยงแล้วแต่ เท่าไหนก็ช่วยแม่ขายข้าวแกงเขาก็จะมาสาย ก็ไม่เป็นไรเป็นว่าเรารู้กัน นะครับ มี4คนครับมี4คน อาจารย์เอ็มไม่มีแฟนหนูไม่มีแฟนพี่สาวไม่มีแฟน อาจารย์เพชรกำลังจะแต่งงานปลายปี ฮะ
ลืมเลย
อ่า ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รีบรีบ
นานยัง
พอดีพอดี5 นาที
เอาออกไม่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้ได้
จริงป่ะ
ได้ล้างเอาน้ำเย็นลง พอแล้วพอแล้วเอาโควิดนะ เย็น
บอกไปยัง เอาโควิดเอามาต้อง2 แพ็คนะ
เอาโควิดอัน โอ้ยนั่นมันแพ็คใหญ่อะพี่โกะ
อ๋อเหรอ
พี่โกะดูดิ
ไหนดูดิเอ็ม
ดูดิ เนี่ย
เออเอาเนี่ย
พอแล้วอันเดียว อันเดียวพอ
ให้ดู ไหนเอ็มดูก่อนนะ
โอเค
เวลาอาจารย์เอ็มไปถือก่อนแบบนั้นแหละเอ็ม
แก้วนั่นแหละแพ็คใหญ่แพ็คเดียว50เอาทำไมนมข้นอ่ะถ้าไม่มีใครกิน
พี่ฝันเอาแก้วให้หนูหน่อย นั่นแหละโควิดอย่างนั้นแหละ
แล้วแค่นั้นแหละอันนั้นแหละ พอแล้วพอแล้วเอออันเดียวนั่นแหละมันใหญ่สุดอยากได้อย่างอื่นเหรอเอาอะไร
<laughs> เป็นไข่ต้มอ่ะ พี่กินเลย เดี๋ยวหนูต้มน้ำอ่ะ
คิดได้เลย
พี่เอาไปกินเลย
เริ่มดูเอ็มแบบคน
ไข่ลวกต้องเอาแค่5 นาทีพอ
ไอ้นี่เรา กำลังจะมาปิดแล้วเอ็มก็โทรมา
เดี๋ยวเรากินไข่ลวกกัน
จับเวลาไปเลยเดี๋ยวจับเวลาไว้ให้
ไข่ <laughs> ไม่ใช่พี่ เราแค่ ต้มเอาน้ำร้อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่แค่3 นาทีถ้าไข่ลวกอ่ะ
อ๋อถ้าไข่ลวกอ่ะพี่โก้จะทำแบบแช่ใช่ไหม
ใช่
อ้าว
พอหรือเปล่าเนี่ยน้ำเกลือ
อ๋อเหมือนใส่ไปถ้วยนี่
โอเค
มันจะเค็มก็
แล้วไอ้นี่มันเย็นยังอ่ะพี่
ต้องรออีกหน่อย
ยังอุ่นอยู่ ยังอุ่นอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวทุกคนรอดูไข่ลวกพร้อมกัน ไว้ใจพี่ขวัญไม่ได้เลย ไว้ใจพี่ขวัญไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไว้ใจพี่ขวัญไม่ได้เลย จริง จะกินไข่ลวกได้ไข่ต้ม คุณพระ ไม่รักพี่ขวัญแล้ว
ร้อนแล้ว มาเลย
ไข่ลวกเช้านี้ไข่ลวก2 ฟองทุกคน กินไข่ลวกโปรตีน แล้วเดี๋ยวหนูจะกินแยมมะม่วงอาจารย์เอ็มกำลังไปซื้อขนมปังโฮมวีตอยู่ เช้านี้เราจะกิน ไข่ลวก พี่ขวัญอันนี้กาแฟอะไรพี่ขวัญโชว์กาแฟให้หนูหน่อยเลย
เอาไหม
นี่เนี่ย
เอา ไม่กาแฟก่อนก็ได้ไอ้นั่นมันเป็นนมเห็ด
ฮะ
มันเป็นเห็ดนะ
ไม่เอาได้
เอากาแฟก่อนไหมล่ะกาแฟดำ
ก็ได้อันนี้ก็ได้กาแฟกับพี่ขวัญก็ได้ได้หมด
กาแฟดำ
อ่า
กาแฟดำใส่น้ำผึ้งโอเคอะ
ใช่
เอาเย็นหรือร้อน
ร้อนจิ ร้อนจิ
เอาไป
ทุกคนนะ บ้านเราอยู่กันแบบนี้ happy หลังอาจจะไม่ใหญ่หนูงั้นหนูปิดเลยนะพี่มันเดือดแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะรับปิดเลย
เราอาจจะไม่ใช่บ้านหลังใหญ่โตนะครับแต่ว่าเรามีความสุขกันแบบนี้ ชีวิตแบบว่า บ้านนอก หลังนั้นก็ใครรู้บ้างว่าหลังทำไข่ลวกในหลังน้ำเดือดใส่ไปกี่นาที3 นาทีใช่ไหม ทุกคน
ห้าไหม
5มันจะสุกเยอะไปนะ
ห้า
กี่นาทีไข่ลวกกี่นาที
ถ้าแบบ ถ้าแบบปิดน้ำอ่ะต้องประมาณห้าแต่ถ้าพี่โก้ต้มเลย
7 นาทีมันไข่ต้มเลยนะ
ไม่จริง ถ้าพี่โก้แบบต้มเลยอะประมาณสาม แต่ถ้าปิดน้ำเลยอะประมาณห้าไม่ปิดไฟ
3 นาทีตอนนี้ 11 โมง3 นาทีถ้า7 นาทีต้มแล้ว
ใช่
11 โมง 3 นาที
ต้องรีบน็อกน้ำ
ปิดไฟ2 ถึง 3พอแล้วนะถ้างั้นพอแล้ว มาดูกันผลงาน ดิบไป ดิบ ใครบอก ไม่ต่างอะไรใครดิบ ทำตามสูตรตัวเองก็ดีแล้ว ใจร้อนอย่าหิว ดิบไปนิดนึง แต่กินได้ เปลือกไข่หนูเอาไว้ใส่ทำปุ๋ย อย่าหัวเราะสิอย่าหัวเราะสิไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าบูลลี่กัน อย่าบูลลี่กัน ใครหัวเราะถือว่าบูลลี่นะหนูบอกนะหนูบอกกันนะ ใครหัวเราะถือว่าบูลลี่กัน ซอสเห็ดหอม เดี๋ยวรอขนมปังก่อน ขนมปังกาแฟ ฮะ ได้อยู่ พี่ใจหน่อย ไป เอานี่ <laughs> ใครเนี่ยบอกทอดเลยค่ะ ทอดเลยค่ะ อย่าบูลลี่น้องสิไม่เอาสิ อย่าบูลลี่น้อง มันไข่ลวก เออแต่จริงทอดได้เลยนะ ใช่พี่แบงค์พูดถูกสไตล์ใครสไตล์มันนะโก้นะ สไตล์ใครสไตล์มัน นี่สไตล์เรา พี่ขวัญชงไปยังพี่ขวัญนะ ของพี่ขวัญกาแฟอะไร
กาแฟ ของ เอากาแฟไทยมาลองครั้งที่แล้วกาแฟญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
กิน
พี่ขวัญลองใส่โกโก้ไปหน่อยกันนะ
แต่มันเป็นมันมีนม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ กระปุกนั่นนะงูเห่าก็ตายแล้วนะกัดหน้าไม่ใช่
ไหน
โธ่นี่
ก็นี่ไงใส่ไปแล้วไง
อ๋อเหรอ
นี่ไงกาแฟผมซื้อมาไม่ใช่ช็อกโกแลตมันเป็นกลิ่นมันจะมีกลิ่นช็อกโกแลต
อ้าวเหรอ
ลอง
แก่นี้บ่นแต่เหนื่อย
พี่โก
พอไหม เอาอีก
สวัสดีค่ะสวัสดีห้องพี่โกด้วยนะ
แล้ว
หวานอะไรนะ
ไม่หลับไม่นอนอ่ะนะเมื่อคืนก็นอนดึกตื่นเช้าแท้
สวัสดีค่ะเตง
นี่เยอะพี่โกหาเหรียญหาเงิน
นี่แหละ
อยากมีก็ต้องสร้าง
ไม่ต้องมาอ้างไข่วันนี้กดมาอีกแล้วอ่ะน้องเจนนี่อ่ะ
อุ้ยหวัดดีค่ะพี่โกติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โกติทำอะไรอยู่คะ
กำลังจะดื่มกาแฟแล้วกำลังจะกินไข่ลวกแล้วจะกินขนมปังโอ้เยอะแยะไปหมดเช้านี้ มีของกินเยอะ
อุ้ยเลิศค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะน้องเจนนี่สวัสดีนะ
หวัดดีค่ะพี่สาวคนสวย
เฮ้ยเขาบอกว่าเราเป็นแฝดกันปะเนี่ย
อืม หน้าตาเหมือนกันมากเลยนะ
จริงเหรอพี่โกติ
วันนี้ไปไหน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 
วันนี้ว่าวันนี้จะไปบุกบนดอยจะไปเที่ยวกินกาแฟ
ห้ามแล้วครับไม่ฟัง
กาแฟลับดอย
ไป อ๋อเหรอ
ที่ไหนคะ
นี่ ไข่ลวกกาแฟ
ที่แพร่ค่ะ
อ๋ออยู่แพร่เหรอคะน้องเจนนี่อยู่แพร่เหรอคะ
อยู่แพร่ค่ะน้องเพิ่งเล่นไอซีรีส์วายเพิ่งออกช่อง7ไปอ่ะพี่โกติ
เรื่องอะไรคะ
ฉันคอยเธอ
อ่า
แอดเน่งขี้เมาใจบุญ
เป็นไงยากไหมยากไหม
อุ้ยบทยากอยู่พี่แบบเราต้องแบบเป็นอินฟูแบบสวัสดีเราต้องใช้สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา
เหรอ พี่สเปคสวัสดีครับเอ้ยพี่สปาร์คพี่สเปคใช่
พี่น้อยพี่พลอยสวัสดีนะคะขอบคุณการติดตามนะคะฝากกดใจส้มให้หน่อยนะคะ
เลิศอยู่นะพี่โกติแต่คลิปออกไปคนดูเป็นแสนเลย
ที่ป้ายละบทไร
พี่
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ชานันสวัสดีค่ะ
ขอให้หนังปังปังครับ
พี่โกติไอ เขาบอกว่าไอ
มีคนอวยพรบอกว่าขอให้หนังปังๆนะ
หอแต๋วแตกจะออกวันที่
บทมันเกลหรือบทวัว
12 สิงหาเหรอคะ
น่าจะใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะเริ่มถ่ายแล้วค่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ชอบพี่แพนเค้กเอยชอบแพนเค้กอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันมาทำ
ขอบคุณนะที่รักกัน
อะไร ที่นี่
พี่โกติแพนเค้กจะมีอีกบทไหม
ถามว่ามีบทไหมคงไม่หรอกแพนเค้กนี่มันยังไม่จบตัวเลยก็ต้องรับบทแพนเค้กไปก่อนค่ะ
มีแพนเค้กกับน้องแพนเค้กอ่ะฝาแฝดอ่ะ
ไม่มีใครสนใจ
แพนด้าเหรอแพนด้าใช่ไหมแพนด้า
มันได้
เออใช่
ฉัน
เหลือ
ใช่
มา
ต้องมี
ใช่
ทำอะไร
อีกตัวหนึ่งนะพี่โกติ
ที่นี่
สองตัวก็พอแล้วอุ้ยนี่แต่งหน้าสวยจังเลยใครเขียนคิ้วให้อ่ะ
เขียนเองค่ะ
ใส่เสื้ออะไรงั้น
เลิศ
กดมุมขวาบน
ร้านขนมจีนป้าใจ
ฟ้องยาก
อ๋อ
ใครพูดกดมุมขวาบน
นี่กะว่าจะลงตาสีอะไรสีทองเหรอ
สีทองค่ะพี่
ไม่ใช่ดาราก็ลำบากหน่อยนะ
เลิศ แล้วข้างล่างนี่
แต่เป็นแฟนดาราค่ะ
สีอะไร ขอโทษ
สี
พี่
ทีน้อง
ส้ม
โก้กินกาแฟอย่าลืมคนก่อนนะครับจะเศร้า
ไปไป ขอโทษทีน้องไปไป
ไม่เป็นไรค่ะที่รัก
นั่งทำไร
ไม่เป็นไรที่รักไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันได้เลย
ดาราเขาคุยกันโทษทีนะดาราเขาคุยกัน
ไม่เป็นไรแฟนดารารอได้
<laughs>
ได้
ไม่ได้เป็นดาราค่ะพี่น้องเพิ่งเล่นเรื่องแรกเลยอ่ะในชีวิตอ่ะ
อะไร
อืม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 
อาจจะเข้าตาพี่อันนี้บ้างเนาะถ่ายหนัง
หนูก็ชวนดาราอีกแล้ว
สวัสดีครับน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เคไหมคะ
ได้ค่ะ
พีเคสักหนึ่งยกมาไอ้สองยก
ถ้างั้น ได้ค่ะงั้นพี่อยู่กับน้องนุ้ยเนาะ
โอ้
ได้ค่ะ
โอเคครับ
เราอยู่ด้วยกันก็ได้
ฮะไม่เห็นเราไหมอะเห็นเราแล้วใช่ไหมเจนนี่ <laughs> อยู่ด้วยกันได้ใช่
น้องนุ้ยกดนะคะน้องนุ้ยกดนะคะ
เราชื่อป้ายป้ายนะเจนนี่ จะอยู่ทีมเดียวกัน
ไม่ไปสดค่ะ
ป้ายปอปลาจ้า
ให้หนูกด
ไม่ใช่ป้ายเนาะ
ป้ายที่เรียกว่าป้ายหน้านะเจนนี่รู้จักป้ายหน้า
ทำไมพี่มะม่วงเสียงเปลี่ยน คนนอกสายตา
อ๋อป้ายป้ายป้าย
เออป้ายหน้าน่ะป้ายหน้าลงป้ายหน้าค่ะ
ป้าย ไม่ใช่ค่ะป้ายสุดท้ายของพี่โกจ้ะตรงนี้ค่ะ
ป้ายสุดท้ายเลยเนาะ
อ้าว ใช่ใช่ป้ายสุดท้ายของพี่โก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่โอมี่
สวัสดีทั้งสาม
ได้
ทำงานแทนทีไป
ห้องนะครับสวัสดี
ส่งได้นะ
หาซื้อ
ทั้งสี่ห้อง
คะทุก
ขนมจีนแปด
นะคะ
คนช่วยเอาจอเอาใจนะคะมีของขวัญเท่าไหร่ส่งให้หมดนะคะ
สวัสดีค่ะ ส่ง
<laughs>
ถ้าเราชนะเราได้อะไรไหมอ่ะ
พี่นัทสวัสดีค่ะ
แอดวิกุลธิดาอย่ายา
เจนนี่เจนนี่ ถ้าใครแพ้เราเต้น
เดินไปตลาดแปด
เราเต้น
หยุด
เราเต้นในนี่กันไหมเห็นหน้าเจนนี่แล้วอยากให้เต้นซีซ่าจังเลย
พี่ป้อมพี่
ค่ะพี่โก้
อย่าบนยาย
พี่โก้ไหม
เราต้องชนะสิเราต้องชนะสิทุกคนคูณสามมาจัดมา
น้องนุ้ยน้องนุ้ย โอเคไหมโอเคไหมรับคำท้าไหม
ทุกคนคูณสามจัดมา
อะไรนะคะ
ทุกคนจัด
รับคำท้าไหมคะว่า
ทุกคนจัดมา
ถ้าใครแพ้เต้นเต้นเลยนะ
ป้าย
เต้นซี
โอ้
วิจะเทอีกแล้ว
ซ่า
หนูเต้นไม่เป็น
ไม่เป็นไรพี่โก้รับเอง
อย่าเห็นพี่โกติเต้นทุกคนจัดหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะอุ๊ย ขอบคุณค่ะพี่แบงค์
น้องนุ้ยรับไปเถอะยังไงเราก็ไม่แพ้หรอกน้องนุ้ยเชื่อพี่
เขามาแล้ว
เอาอีกแล้ววิจะเทอีกแล้วเหรอ
จริงเหรอ
โอเคไหม
เต้นอยู่
โอเคหนูจะเต้นยังไงหนูเต้นไม่เป็นอะ
ค่ะ
วิจะเทอีกแล้ววิทำอย่างนี้อีกแล้วนะ
หนูไม่แพ้หรอกเชื่อพี่
โอเคมาโอเคค่ะ
ตกลง
บอกรักกัน
ตกลง อุ้ยพี่ป้อมพี่ป้อม
ไม่เต้นซีซ่า
อุ้ยเราต้องเต้นแล้วเนี่
ไม่แพ้
พี่พอสคนพิเศษขอบคุณนะคะพี่พอส
ยทุกคน
เต้นซีซ่า วิเอา
หนูไม่อยากแพ้
พี่พอสแวะมาเคาะจอเคาะใจให้น้องบ้างนะพี่พอสนะ
อีกแล้ววิทิ้งหนูอีกแล้ว
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืม
ใครเดินไปนี้
ไม่ต้องเลยนี่
support ตลกคนนี้หนูได้
ไปนี้
เขาเปิดไว้
เราจะมาตรงไหนคะพี่
ทุกคนทุกคนเร็วๆทุกคน
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ
อยู่ตรงบางพลีเลยอะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลยนะ
แถว
support กระเทยคนนี้หน่อยค่ะ
คุณทานตะวันค่ะช่วยเกมหนึ่ง
ทุก
สวัสดี
ได้ไหม
คน
ค่ะ
คะ
support กระเทยคนนี้หน่อยค่ะ
หนูนึกก่อนพี่
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
คิดไม่ออก
เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวไปเอา
support กระเทยคนนี้หน่อยเร็วทุกคนอยากเห็นพี่โกติเต้น
ขนมปังแป๊บนึงนะครับไปเอาขนมปังแป๊บนึง
โอเคค่ะ
ไปเอาขนมปังแป๊บนึง
พี่สุรา
อ้าวใช่ใช่ใช่
อยากเห็นพี่โกติ
เชษ
ใช่ใช่แถวแถวนั้นแหละพี่แบงค์
เต้นทุกคน support หน่อยเร็ว
เฮ้ยเหนื่อยจัง
พี่อยากให้เขาผ่านหนูนะหนูไม่อยากเต้นหนูเต้นไม่เป็นหนู
แม่โยแม่โยช่วยหน่อยแม่โย แม่โยขอ 700แล้ว
น้องก็
โต๊ะโต๊ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แม่
ค่ะ
ทำไงดีวะชีวิตหนูเนี่ย
แม่โย
พี่กาฟิลสวัสดีค่ะ
พร้อมยังพร้อมยังแม่พร้อมยังมา5 4 3 2ไป
สวัสดีสวัสด
แม่โยมา
ี
ไป
ห
โย
ไหนอะมา
หนูเต้นไม่เป็น
มา มา
มา แม่มา
มา
หนูดมยาดมรอละ
มา
อุ๊ย
มาเว้ย
พี่ช่วยหนูก่อน
เฮ้ย
ดูแล้วน่ะหนูไม่อยากเต้นหนูเต้นไม่เป็น
ขอบคุณค่ะแม่
เก่งมากเจนนี่เจนนี่เก่งมากเจนนี่เก่งมากพี่โกต้องเห็น
ไม่ขอบคุณค่ะแม่ รักแม่มาก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
พี่แบงค์ช่วยหนูหน่อยค่ะหนูไม่
เย้จะได้เห็นพี่โกติเต้นแล้วเว้ย
เต้นในโรงเรียนอ่ะ
ห้องเรา
ใครบอกให้ไปรับปาก
ห้องเราคือจะปล่อยให้บ๊ายบายอยู่อย่างนี้เหรอคะ
ไม่เอาไม่เอาหนูอยากเต้นหนูเต้นไม่เป็นหนู
พวกพี่ จิตใจพวกพี่คือไม่สงสารบ๊ายบายบ้างเหรอคะไม่คิดจะแบบคนละนิดคนละหน่อยเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะแม่
สวัสดีสวัสดีค่ะน้องอ้อสวัสดี
แม่ช่วยหนูก่อน
ฮะ
อ้อสวัสดี
นะ
รถใหญ่ไหม
สวัสดีค่ะน้อง
ไป
เออ
อืม
ตัวใครตัวมัน
อยากเห็นฝั่งนู้นเต้นน่ะ
พี่เมฆ พี่เมฆก็ไม่เอา
พี่เน
อุ้ยนวมมานวมมา
ง
นวม
พี่เน
พี่เมฆพี่
มาอุ้ย
ง
ม่วงอย่าทำอีก
นวมมาเร็ว
พี่เนงช่วยด้วย
นวมมาเร็วทุกคนไปไปไปนวมมา
พี่เนงช่วยด้วยน้องโก๊ต
เราดูนุ้ยเต้นอ่ะ
นวมมาทุกคน
โอ๊ยอะไร
พี่เน
นวมมา
ง
พี่ไหนบอกว่า
พอนวมมาเร็วเร็วเร็ว
ทุกคน
พี่เน
เร็วนวม
ทุกคน
ง
มา
ทุกคนไม่ support ตลกคนนี้เนี่ยเลยเหรอ
ครับ พี่
ทุกคนไม่อยากเห็นคนสวยฝั่งนู้นเต้นเหรอ
เน่ง
อุ้ยทุกคนเขาก็มีนวมอ่ะ
นวมมาแล้วทุกคนนวมมาแล้ว
พี่เน่งส่งตัว
นวมมาแล้วทุกคน พี่
อุ้ย
ใครก็ได้แต่เช้า
อุ้ย
ไม่ขอบคุณนะเดี๋ยวพี่เน่งส่งนวม
เลยนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เน่งไม่ส่งของ
พี่ป้อมเร็วเร็ว
พี่ครับ
พี่เน่ง
นี่เขามาแล้ว
พี่
เฮ้ย
อ่ะ
ครับ
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้าตายแล้ว
อุ้ยเราก็มีนวมเอา
นวมยังใช้ได้อยู่นะนวมใช้ได้อยู่นะ
นวมเรามารวมนวมเรามา
ขอบคุณค่ะ
นวมได้อยู่นะ
ขอบคุณนะคะ
นวมเรามาแม่แม่จัดไปนวมมานวม
โอ้ ย
คะแนนห่างกันมาก
แม่ช่วยด้ว
นวมมา
ย
แบบ
แม่ช่วยด้วยช่วยด้ว่ยนวมเรายังมี
พี พี่วโบสวัสดีค่ะ
ขอ 2,000 แล้วขอ2,000แล้วอุ้ยขอบคุณแม่แม่
ทุกคน support
ขอบคุณ
ขอ
ตลกคนนี้
ขอบคุณนะ
2,000 แล้ว
หน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณนะ
2,000แล้ว
อุ้ยพี่หนูจะ
อุ้ยขอ 2,000 โอ้ขอบคุณค่ะ
พี่
โอ๊ย
พี่เน่ง
ขอบคุณ
ทุก
ขอบคุณนะ
ค่ะแม่
คนโอ๊ย
อ้าวขอบคุณ
โอ้ยพุทธเหรอไม่ใช่ครับน้องเต้ยครับ
เหมือนมาก
หน้าหน้าเหมือนดีเจพุทธ
<laughs>
โอ้ย
ต่างแค่ส่วนสูงเองใช่หน้าเหมือนมากต่างมีคนบอกหน้าเหมือนมากแต่ต่างแค่ส่วนสูง
ใช่ใช่ หน้าเหมือนกัน ก็ เอาจริงๆนะ
เต้ยสูงเต้ยสูงเท่าไหร่อ่ะ
เอา ไอ้
175ครับ
ไอ้จ๊อบอะมัน
ก็สูงอะ
ได้หน้าตาพี่ถ้ามันไปทางพ่อทางแม่มันขี้เหร่ไปแล้ว
อ๋อโชคดีนะเนี่ย
โชคดีจังเลยเนาะ
มันโชคดีมาทางอา
โชคดี
ถ้าไปทางหน้าพ่อหน้าแม่มันหน้าแย่
โชคดีมาก
โอ้โชคดีจัง
พ่อแม่มันขี้เหร่
โชคดีมาก
นี่ทำไมพี่โกนนี่แย่เลยนะเนี่ย
โชคดีไง เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมันหน้ามันก็มาทางคนเลี้ยงไง เราเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะ
เหมือนมากมากแต่ส่วนสูง
ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยตอนนี้ตีนใหญ่กว่าหน้าเราแล้ว
เทียบกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ เอาสุภาพสตรีไทยอ่ะไม่เคยฟังเหรอตีนเท่าฝาหอย ตอนนี้ตีนมันใหญ่กว่าหน้าเราแล้ว
จริงเนี่ยนะเรา
ป้าพี่เต้ยอายุเท่าไหร่
31จะ32ครับพี่โก
โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูขออนุญาต
โอเคครับ
ลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าหลานมาแล้วเดี๋ยวมันดุเอา
ได้ครับพี่โก้เจอกันครับสวัสดีพี่โก้สวัสดีพี่ทับทิมนะสวัสดีครับผม
บายบายน้องเต้ยบายบายค่ะพี่ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ทุกคนมาอาบน้ำก่อนนะเอาไปไหนมาพี่ อ๋อ มาอาบน้ำก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันครับเจอกันบนรถ เดี๋ยววันนี้บรรยากาศรถแห่เป็นยังไงเดี๋ยว